Power หรือการสร้างสมดุลของอำนาจ นะครับสิ่งนี้คือข้อเท็จจริง นะครับที่ผมเรียนหุ้นส่วนว่าถึงแม้ว่าจะแก้แก้ไขแก๊งคอลเซ็นเตอร์จบ จีนก็ไม่จบนะครับถึงแม้จะไปตัดไฟพม่าพม่าก็จะมีการเอาคืนด้วยการตัดไฟไทยและตัดแก๊สไทยด้วยรับรอง go so big ยาวมากกว่าเดิม เรื่องนี้ เห็นชั้นความคิดในการบริหารของรัฐบาลว่าแก้ไขมาผิดทางและจะสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็เป็นเรื่องของมาตรการการออกพระราชกำหนดนะปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์
บอกว่ามันมีประโยคนึงที่ผมได้ยินจากหลิวหลิวจงอี้เนี่ย
เออ
พูดภาษาจีนว่า คุณไม่สนใจ ปกป้อง ผลประโยชน์ประเทศคุณบ้างเลยเหรอ
โอ้โหนะ
แต่ความข้อนี้ คุณ ณัฐวุฒิเขียนใน Facebook มันไม่น่าจะขนาดนี้นะ ส่งมาประสานงานจะมาพูดอย่างนี้กับประเทศไทยผมไม่เชื่อนะ
เออ
ไม่แต่เฮียหวนแกฟังภาษาจีนออกกันยังไงเออถ้าเฮียหวนแกฟังมาก็แกคงไม่เบี้ยวหรอก
รู้จักยังไงรู้จัก
ครับ
รู้จักรู้จักหวนก็รู้จักเขาเป็นผู้สื่อข่าวอะไรตรงหัว
เยี่ยมเหมือน ต้องว่า
เออตรงหัวสมัยก่อนนี่เป็น
ทีนี้ทีนี้ ต้องมองไปข้างหน้าเหตุการณ์เรียงลำดับให้เห็นแล้วนะ
ครับ
อาทิตย์หน้านายกแพทองธารจะไปเจอสีจิ้นผิ
สีเจิ้นผิงเอ้ยนี่เรื่องใหญ่มากนะเออ
เราเขาเชิญเราไปหรือเราขอไป
ง
เขาเขาไอ้อย่างนี้เขาต้องเชิญเราไปสิ
เอาเอา
เชิญดิ
ครับ อย่างนี้เขาต้องเชิญเราไปครับ
เขาปีนี้ห้าสิบปีความสัมพันธ์ไทย
ใช่ใช่
เขาเขาเชิญเราเขาเชิญเรา
จีน
เออไปเห็นเขาเจาะจงเรื่องไอ้
แล้ว
call center ไงผมเอ๊ะหรือว่าเออ
สีจิ้นผิงจะมาเยือนไทยปลายปีไง
อ่า ครับ
ก็แลกเปลี่ยนกันแต่ที่ผมกังวลห่วงท่านนายกมากคือถ้าเขาลงรายละเอียดเรื่องพวกนี้เนี่ยเราจะพูดว่าอย่างไง
ก็
เขาพูดทำนองว่าเรื่องบังคับใช้กฎหมายของไทยมีปัญหานะเราจะมาช่วยอยู่หน่อยนะ
อืม
ฮะ
อย่าไปห่วง มีพ่อช่วยอยู่ไม่ต้อง
พ่อช่วย เอาพ่อพ่อพ่อ
ไทยไทยเรามีข้อใช่ไหม
ไม่แต่พอมาถึงนาทีนี้นะ
ครับ
ไม่ว่ามันจะมีข้อโต้แย้งอะไรเนี่ย เมื่อทางรัฐมนตรีช่วยกระทรวงความมั่นคงสาธารณะของจีนเขาเดินทางมาพร้อมกับเจ้าหน้าที่เนี่ย
อ่าอ่า ครับ
เออไอกระทรวงนี้คือกระทรวงคุมคุมคุมตำรวจครับ
ใหญ่มากใหญ่มาก
ไม่กระทรวงนี้กระทรวงความมั่นคงนี่คือคุมตำรวจครับเอาว่า
ใหญ่มากเลยใช่ไหมฮะ
ใหญ่มาก
พูดง่ายว่าเป็นกระทรวงคุมตำรวจกันแล้วกันของจีนครับ
ใหญ่มาก
หลิวจงอี
พอเขามาปั๊บอันนี้ไม่ต้องรู้ชื่อมาปั๊บผมว่า อีกไม่นาน
ครับ
ปึ้ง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 ผมเชื่อ ผมเชื่อว่าตัดน้ำตัดไฟตัดนะตัดไฟเนี่ยเจอแน่แน่นอนไม่
ทำไมคุณต้องรอให้จีนมากดดันคุณฮะ
อืม
ผมไม่รู้ผมผมไม่รู้ตื้นลึกหนาบางคุณชัยผมผมดูแต่ผมดูแต่ปรากฏการณ์นะ
ทำไม ผมเล่าให้ฟัง
ครับ
เออเห็นไหมคนรู้ไม่พูดนะ
เ
เออ
เออแล้วมาถามว่าคุณรู้ได้ยังไง
ออ ไม่ได้
ตัวเองรู้แล้วไม่พูดเราจะไปรู้ได้ไงล่ะ
เอ้ยจีนก็ไปปราบตรงข้างบนก่อน
เออเออเออ
ครับ
เล่าไก่
เออ
เสร็จแล้วก็ไล่พวก
ไอ้นี่ที่มันติดกับยูนานใช่ไหม
ติดกับติดกับ ฝั่งฉานอ่ะฉานข้างบนอ่ะ
ครับ
อ่ารัชฉานรัชฉานอ่าแม่ฮ่องสอนโอเค
แม่ฮ่องสอนอ่ะ ก็นี่ก็ขับไล่ไอ้พวกแก๊งเนี่ยลงมา
เออ
ลงมาถึงเมียวดี
โอเค
ครับ
กวนนี้ก็ยังทำงานต่อ
เออเออ
ก็เป็นพวกกลุ่มทุนจีนไอ้พวกจับไปคอลเซ็นเตอร์มันมาเป็นฟางเส้นสุดท้ายก็เพราะดาราจีนซิง
อ่
มัน
ซิง
าซิงซิงโอเคคราวนี้เขามาเลยเองเลย
จริงๆนี่แหละ
ซิงซิงมาปั๊บเนี่ยเฮ้ยวันเดียวตำรวจไทยจับออกมาได้เว้ย
เออ
สุดยอดเลย
เออ
จีนเขาก็ปรึกษาประชุมกันบอกเอ๊ะตำรวจไทยนี่เก่งอย่างนี้เว้ย
เออ
คำถามต่อมาแล้วที่เหลือล่ะทำไมตำรวจไทยไม่ออกมา
เออเออเออ
เออ
แล้วก็เก่งอย่างนี้แสดงว่าตำรวจไทยต้องเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายนี้เปล่า
เออเออ
เออ
นะแทนที่เราจะได้เครดิตแล้วกลับถูกตั้งคำถามว่ามันมีพิรุธว่ะ
เขาเขาเขาบอกว่า เขามาพร้อมกับรายชื่อเลยนะ
พร้อมรายชื่อ
ใช่ใช่ยี่สิบหกยี่สิบหกชื่อ
เขาบอกเขาสามสิบหก สามสิบหกรายชื่อเลยเขามาพร้อมเลยมา
เออ
เออ
พร้อมกับรายชื่อเลย
เขามีรายชื่อของคนของเขาเองคนของเราด้วย
เขาเขาบอกในนั้นมีทั้ง ทั้งฝั่งเราทั้งฝั่งเขานะ
ใช่
เออ
เอ
ไอ้
อ
จากนั้น
จีนเทาไทยเทามีหมด
อันนี้อันนี้ผมผมผมก็ฟังฟังมานะไม่รู้เรื่อง
เพราะเขาเดือดร้อนมาก
เออ ครับ
เออ
แล้วก็หลังจากซิงซิงออกมาก็มีนางแบบนายแบบสองสามคน
เออ
ก็เลยมี เกิดที่ปักกิ่ง
เออ
รัฐมนตรีต่างประเทศหวังอี้
หวังอี้
เชิญทูตอาเซียนทั้งสิบประเทศไปพบ
เออ
แล้วพูดเรื่องนี้เลย
เออ
ที่เชิญสิบประเทศความจริงเขาก็เจาะมาที่ไทยเรานี่แหละ
ครับ
อ่าอ่าแล้วสรุปสรุปความว่า
ก็คือขอให้ช่วยกันปราบเพราะว่าเรื่องนี้จีนซีเรียสมาก
โอเค
อืม
หลังจากนั้น ยี่สิบสี่มกรา อาทิตย์ที่แล้ว มีการประชุมออนไลน์ระหว่างตัวรัฐมนตรีเลยนะกระทรวง
สรุปความมั่นคง
ความมั่นคงสาธารณะเนี่ยมาเลยประชุมออนไลน์กับคุณ ภูมิธรรม
อ่า
อ่า
มีการเสนอซึ่งมีคนแปล ขึ้นภาษาจีนเลยนะเว็บไซต์ภาษาจีนเลยนะ
อ่า ว่า
รัฐมนตรีรัฐมนตรี ความมั่นคงสาธารณะตัวจริง
เออ
ชื่อ หวัง เสี่ยว นี่อยู่ในนี้ นะไม่ใช่ หลิวจงอี้เนี่ยลูกน้องเขาที่มาเนี่ย
หลิวจงอี้รัฐมนตรีช่วย
อันนี้รัฐมนตรีช่วยนะ
ช่วยช่วยรัฐมนตรีผู้ช่วยรัฐมนตรี
อืม
ตัวจริงนั้นนี่เขามาหวังเสี่ยวหง
อ่าหวังเสี่ยวหง
ประชุมกับภูมิธรรม ยี่สิบสี่ มกราออนไลน์มีข้อยื่นมา หก ข้อ หนึ่งจีนจะส่งข้อมูลทั้งหมดมาให้กับไทย
ครับ
และขอให้ทางไทยเนี่ยไปจัดการ จับกุมมาให้ได้
อ่าอ่า
มีข้อมูลทั้งหมด
ครับ
ยี่สิบกว่าสามสิบชื่อ
อ่าสามสิบสามสิบกว่าชื่อ
สอง นายเหยียนสือลิ่วเนี่ยซึ่งเป็นตัวการที่หลอกสิงสิงเนี่ย เป็นเพียงคนเดียว
โอเค
นอกนั้นมีกระบวนการอีกยี่สิบกว่าท่าน ที่ ร่วมมือ ขอให้ไทยไปจับส่งกลับมาให้จีน
อืม
โอ้
สามจีนขอร้อง เขาใช้คำว่าเรียกร้องแต่เขาบอกคำภาษาจีนคำนี้ยาวฉิวเนี่ยแปลว่าขอกึ่งกึ่ง สั่ง
อ่า
อืม
ให้ตำรวจไทยเร่งตรวจสอบเหยื่อผู้ถูกหลอกลวงไปทำงานที่เมียวดีแล้วเร่งรัดให้ทางการท้องถิ่นปล่อยตัวมาให้ได้
อืม
ขอให้ตำรวจไทยเข้าไปเมียวดีเลยนะ
อืม
แล้วปล่อยตัวมาให้ได้สี่ไทยต้องปิดกั้นสาธารณูปโภค
อ่าโอเค
อ่า
และวัสดุก่อสร้างที่ใช้ไทยเป็นเส้นทางไปยังเมืองดังกล่าวและต้องใช้มาตรการเข้มงวดในการเดินทางข้ามพรมแดน
โอเค
ข้อห้า คนที่เขาแปลมาเขาวงเล็บคอมเมนต์เขานะ อันนี้ชิบหายมาก ข้อเรียกร้องจีนต้องตั้งหน่วยปฏิบัติร่วม ปฏิบัติการร่วมไทยจีนเพื่อกวดขันการบังคับใช้กฎหมาย
ไทยกับจีน
โอเค
โดยจีนจะส่งพนักงานสืบสวนมาร่วมทำงานเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพการปฏิบัติการ
โอเค
เจ็บไหมเจ็บไหมฟังดูให้ดีนะ
เจ็บ
ข้อหกสุดท้ายจีน
ว่า
จีนหวังว่าไทยจะกวาดล้างภายใน
ภายใน
แก้ไขความเสี่ยงการหลอกลวงไซเบอร์และฟื้นคืนความมั่นใจในความปลอดภัยของประเทศให้ได้ต่อไปโอ้โหโว้โว้
ถ้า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 ฟังอย่างนี้เนี่ยนะ
อืม
ถ้าถ้าถ้าทางฝั่งจีนเขาลงมาเต็มตัวแบบเนี้ยแล้วฝั่งไทยอย่างเงี้ย
อืม
กระตือรือร้นทะเลาะกันขนาดเนี้ย ผมคิดว่า เครื่องปั่นไฟ ที่ใช้น้ำมันดีเซลเนี่ย
อาจจะต้องหยุดเหรอ
น่าจะขายดี
จากไหน
เหรอ
เพราะว่าคิดคิดคิดว่าตัดไฟแน่นอนอย่างนี้
นี่หลังจากเข้าประชุมออนไลน์กันระดับรัฐมนตรีตัวจริงกับรัฐมนตรี
ครับ
ครับ
กลาโหมเราใช่ไหม
อ่าฮะอ่า
สองสามวันต่อมาส่งผู้ช่วยมาเลย
อ่าส่งผู้ช่วยมาแล้วก็
อ่า
ผู้
มามาประสานงานกับตำรวจเนี่ยเออเออ
อ่าผู้ช่วยมาสิบห้าคนเลยนะทีมใหญ่เลยนะ
เออเออทีมใหญ่มาเลย
และที่ไปยืนชี้ที่แม่สอดอะ
อ่า
อ่า
ชี้ที่แม่น้ำเมยอะ
อ่า เออเออ
ปรากฏว่าวันนั้นผมเห็นภาพที่เขาไปพบรัฐมนตรียุติธรรมเรา
เออ
คุณทวีสอดส่องไปประชุมเนี่ยนะ
ครับ
มาหมดเลย
เออ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยที่คุณเอ่ยเมื่อกี้
ของของเขาอะมาหมด
ปปของเราของ
ปปสของเราด้วยเออ
เอาของเรามาหมดด้วย
ของเราป
มันโยงถึงใครเอามาหมดอ่ะปปสปปงอะไรมามาหมดอ่ะ
ปปง ปปสป
กสกสกสทช
ดี ดี เอส ไอ
ดี เอส ไอ
สทชมาหมดเลยนะ
เออ
ผมยังไม่เคยเห็นแม้กระทั่งรัฐมนตรีคนไทยคนไหนเรียกมาประชุมพร้อมขนาดนี้นะ
เออ
นี่จีนมานี่ต้องมาหมดเลยเสร็จแล้ววันรุ่งขึ้นบินไปแม่สอด
เออ เออเออ
ไปด้วยกันหมด
ครับ
เออ
แล้วไปชี้ว่าโอ้นี่เหรอแค่นี้เองเหรอข้ามแม่น้ำแค่
มองไปก็เห็นแล้ว
เออ
ไม่ต้องใช้กล้องส่องนะ
อืม
เห็นแต่ไกล
แล้วมันมีประโยคนึงซึ่งมีการปฏิเสธอย่าง
แล้วช่วงเรื่องเรื่องที่ว่าตัดไฟอะค่ะตัดไฟเมียนมาก็ดูเหมือนว่าโยนกันไปโยนกันมาอันเนี้ย
อืม ก็ไม่ได้โยนฮะแต่จริง การตัดไฟก็มีตั้งแต่ สมัยนายกเศรษฐา
ค่ะ
ได้เคยมีมติครม.ให้ ไปแก้ปัญหา ถ้ามันเข้าสู่แก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือใช้ผิดกฎหมายก็ให้ตัดไฟเลย
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ได้ดำเนินการอยู่แล้ว เมื่อปีหกหกเดือนมิถุนายนก็ได้ตัดไปแล้วสองส่วน คือที่อำเภอแม่ระมาดกับที่อำเภอ เอ่ออำเภอแม่สอด ซึ่งตรงข้ามกับชูโกกับ เค พี พี เค ก็ตัดอยู่ตอนนี้ก็ตัดไปแล้วแต่ว่าเรื่องอื่นก็ไม่มีอะไรที่ยังไม่ตัดก็เป็นด้านเมียวดีซึ่ง ก็มีทั้ง ทั้งเด็กนักเรียนมีทั้งโรงพยาบาลอะไร ก็ยังไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ แก๊งคอลเซ็นเตอร์หรืออะไรเพราะนั้นก็ตรงนั้นก็ไม่ได้ตัด
เหมือนกับว่าท้ายที่สุดแล้วค่ะก็จะชงเรื่องมาที่มชเพื่อให้เคาะว่าจะตัดหรือไม่ตัดเนี้ยค่ะ
สมชคณะใหญ่
ก็แล้วแต่หน่วยงานไหนเจอก็คงมา
ท่านเป็นประธาน
การไฟฟ้าไปทำมีปัญหาก็มาบอกมาเท่านั้นเอง ใครพบเจอก็บอกผู้หน่วยความมั่นคงก็มีหลายหน่วย
เห็น
คือ
ก็แจ้งมาก็ทุกคนก็จะดำเนินการแล้วโดยหน้าที่ทุกคนก็ทำหน้าที่อยู่แล้ว
เห็นทาง เห็นทางกระทรวงการต่างประเทศประชุมเมื่อเช้าค่ะบอกว่าท้ายที่สุดแล้ว
ค่ะ
ถ่ายรูปโอเคผมต้องไปถ่ายรูปแล้ว
ประธานมช เป็นท่านนะคะที่ที่จะต้องเป็นคนเคาะ
ประชุมประชุมสมชคณะใหญ่จะต้องมีการขอเกี่ยวกับ
การเมืองเหรอ เพลงหมวกพระราชทานกับเสื้อ
เตอร์โทรมาให้โอนเงินมีไหม นิดหน่อยไม่มากใช่ไหม พี่น้องครับ วันนี้เนี่ยนายกอิงได้ประสานกับทางเขมร นายกอิง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร วันนี้นะฮะ นี่ ใจเย็นๆวันนี้นะพี่น้อง คนไทยเราต้องให้อภัยกัน บางทีเนี่ย บางคนก็ เก็บกดนะ ไม่มีปัญหา ใจเย็นๆพี่น้องครับ คือคนเราเนี่ย บางที
แต่เผอิญโชคดีหรืออะไรไม่ทราบคือโทรมาตอนห้าทุ่มหลับไปแล้ว ก็เลยไม่ได้รับ ไม่รับโทรศัพท์แล้วก็ตกใจมากตอนเช้าแบบเฮ้ยชื่ออะไรเงี้ยส่ง message ไปหาเขาว่าเออขอโทษที่ไม่รับโทรศัพท์อะไรเงี้ยเดี๋ยวจะให้โทรกี่โมงก็เหมือนนัดเวลากัน ก็ส่งเสียงมาอีกตอนเช้าว่าให้ donate ให้บริจาคบอกอยู่เป็นประเทศ ในอาเซียนที่ยังไม่ได้บริจาคเลย ย้ำเราอย่างนี้ด้วย แล้วก็แบบอึ้งไปแป๊บหนึ่ง แล้วก็รู้สึกว่าไม่ใช่ละคือคนที่เป็น call center เนี่ยไม่ได้จู่ๆได้ contact ของเราแต่ว่าได้จากคนอื่นมาอีกทอดหนึ่งก่อน
ท่านนายกอิงก็อยากจะเตือนภัยพี่น้องประชาชนนะคะบางทีเนี่ยมีการแอบอ้างต่างๆต้อง
รัฐบาลก็มีการออกพระราชกำหนดขึ้นมานะครับคือออกพระราชกำหนดโดยรัฐบาลนะครับอย่างเร่งด่วน และก็จะดำเนินการนะครับเอาผิดกับค่ายมือถือเอาผิดคนที่แชร์ลงโซเชียลมีเดีย นะครับโดยมอบหมายให้กสทช.เป็นผู้ดำเนินการธนาคารธนาคารต่างๆต่อไปก็จะต้องรับผิดชอบนะครับหลังจากที่มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษา นะครับเรื่องนี้เป็นประเด็นหลังจากที่มีการออกกฎหมายมาใหม่อีกฉบับหนึ่งก็เรียกว่าเป็นพระราชกำหนดขึ้นมาที่รัฐบาลออกขึ้นเองนะฮะซึ่งการออกพระราชกำหนดดังกล่าวเนี่ยจะบังคับต่อธนาคารค่ายมือถือนะบัญชีม้าทั้งหลายนะครับรวมทั้งกสทช.เจ้าที่ตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถเอาผิดเรื่องของการฟอกเงินได้นะใครมาเกี่ยวข้องกับเรื่องบัญชีม้าเกี่ยวข้องกับเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทั้งหมด ไม่ว่าจะนอกในประเทศนะครับต้องมีส่วนรับผิดชอบทั้งหมดในความเสียหายด้วย จากประเด็นนี้เกิดจากอะไรนะเกิดจากรัฐบาลจีนฮะ เขาแสดงความไม่พอใจฮะส่งผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศ เดินทางมายังประเทศไทยและส่ง ผู้ช่วยรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงนะครับเดินทางมายังประเทศไทย ตำหนิประเทศไทยอย่างแรง เอารายชื่อต่างๆ ของเจ้าที่ไทย นะที่เกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทั้งหมดส่งให้กับทางรัฐบาล ในส่วนของพื้นที่จังหวัดตาก <coughs> พันเอกโดนย้ายไปสามคน เริ่มต้นมันเกิดจากอะไร นะถ้าดูเชิงปรากฏการณ์ก็เป็นเรื่องของดาราคนหนึ่ง นะที่ถูกหลอกลวงเข้าไปผ่านทางอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นะต่อมานะก็มีการค้นหาหายตัวพ่อแม่ตามหานะครับสุดท้ายเจอตัวเจอตัวก็ได้ กลับบ้านในทันที นะทางจีนก็ตั้งข้อสังเกตคราวนี้จีนก็รุกเลยโจมตีอย่างหนักนะส่งผลทำให้นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามายังประเทศไทยหายเกลี้ยงเลย คนจีนเพราะจีนไม่สนับสนุนให้มีการเดินทางเข้ามายังประเทศไทยอีกต่อไป นักท่องเที่ยวจีนหายไปไหนฮะมุ่งหน้าเข้าสู่ญี่ปุ่นแทนประเทศไทย ตอนนี้ทำให้รายได้จากการท่องเที่ยวของเราล่วงฮวบลงไป เบื้องหลังไม่ได้เป็นเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ไม่ได้เป็นการออกกฎหมายในการแก้ไขปัญหาจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องออกกฎหมายอะไรเลยมันมีกฎหมายอยู่แล้ว เขาไม่รู้จักดูกฎหมายกันเองเลยไปออกกฎหมายใหม่ซ้ำซ้อนซ้ำซ้อนซ้ำซ้อนมันคงได้เห็นชั้นความคิดของนักบริหาร นะครับผมก็ยังงงไปออกกฎหมายทำไม ก็ในเมื่อมันมีอยู่แล้วแต่ที่สำคัญคือเขาไม่รู้ว่าเขาจะใช้กลไกยังไงก็เลยออกกฎหมายเฉพาะขึ้นมาเลยเพื่อควบคุมในประเด็นนี้ ในกรณีนี้ถามว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์มีผลกระทบต่อพวกเราไหมผมก็รับเกือบทุกวันมีผลกระทบไหมมีผลกระทบ นะครับเกิดจากอะไรค่ายโทรศัพท์มือถือค่ายหนึ่งขาย รายชื่อขายข้อมูลให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่อมาก็มีเจ้าที่ของรัฐ ร่วมมือกันนะครับส่งข้อมูลให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ต่อมาก็โดนจับทั้งหมดละ ไล่ไล่ไล่จับมา จบหรือยังก็ยังไม่จบ นะครับ ทำไมไม่ดำเนินการต่อนะครับสาเหตุเพราะว่ามันมีกระบวนการที่เขาไม่รู้เขาไม่เข้าใจตั้งแต่ต้น นะเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์เรื่องการหลอกลวงมันทำได้หมดกฎหมาย ตอนนี้เขาเลยจะไปออกพระราชกำหนดรัฐบาลออกพระราชกำหนดออกมาอีกอันหนึ่งเพื่อที่จะดำเนินการจัดการเรื่องนี้ แต่เรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ถ้าเชิงปรากฏการณ์ก็เป็นเรื่องใหญ่ นะเป็นเรื่องที่ประชาชนเดือดร้อนคนจีนก็เดือดร้อนด้วยปีการประชุมอาเซียนต้องมีการแก้ไขปัญหารัฐบาลบอกว่าจะต้องมีการแก้ไขปัญหาอาเซียนเห็นด้วย แต่ปัจจัยหลักที่จีนเดินหน้าแบบนี้จะส่งตำรวจจะส่งเจ้าที่เข้ามาทำงานกับประเทศไทยทำงานแทนประเทศไทยแทรกแซงประเทศไทยเพราะเขาไม่พอใจรัฐบาลไทย สาเหตุที่เขาไม่พอใจเรื่องอะไรเขาไปมีปัญหากับเขาเรื่องเรือดำน้ำ กี่ปีมาแล้วฮะอย่างน้อยสองปี ล่อเข้าไปล่อเข้ามาตกลงโอเคโอเคไม่ยอมไม่ยอมโอเคหลังจากมีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์ของประเทศเยอรมนี จากประเด็นเรื่องเรือดำน้ำแหละเขาก็เลยหาเหตุเรื่องนี้เล่นบริหารประเทศกันยังไง ปล่อยประเทศเละแบบนี้ได้ไง นะก็คงสะท้อนถึงประชาชนคนในประเทศด้วย ว่านักบริหารประเทศนี้ในสถานการณ์แบบนี้ดีหรือร้ายอย่างไรจนกระทั่งจีนเข้ามาแทรกแซงกิจการภายในของประเทศไทยซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะฮะ ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลย เรื่องการออกพระราชกำหนด เรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นเพียงแก้ไขที่ปลายเหตุแต่ต้นเหตุของมันคือเรื่องจีนแสดงความไม่พอใจและขนนักท่องเที่ยวออกไป นักท่องเที่ยวที่ขนออกไปตอนนี้ เกิดจากอะไร นะครับเพราะที่ผ่านมารัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ไปขอจีนฮะ ให้เอานักท่องเที่ยวเข้ามายังประเทศไทยในประธานาธิบดีสีจิ้นผิง นะแต่ปรากฏว่า พอในยุคนี้นะ ไม่มีปัญหากับจีนไม่ใช้หลัก balance of power หรือการสร้างสมดุลของอำนาจ นะครับสิ่งนี้คือข้อเท็จจริง นะครับที่ผมเรียนหุ้นส่วนว่าถึงแม้ว่าจะแก้แก้ไขแก๊งคอลเซ็นเตอร์จบ จีนก็ไม่จบนะครับถึงแม้จะไปตัดไฟพม่าพม่าก็จะมีการเอาคืนด้วยการตัดไฟไทยและตัดแก๊สไทยด้วย รับรอง go so big ยาวมากกว่าเดิม เรื่องนี้ เห็นชั้นความคิดในการบริหารของรัฐบาลว่าแก้ไขมาผิดทางและจะสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสานรักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปลิดสุดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป